มีใครจะมาสมัคร CGM รุ่น 3บ้างจ้าพูดมาเลย
นี่ พี่เกดดุ
บอกเลยว่า นี่ กรรมการแน่นอนเพราะอะไร แกไง
คนที่จะมาสมัคร CGM รุ่นที่3เอาแบบซีเรียสไหม
สุดๆ ถ้า ทำไม่ได้
พี่ก็ทำไม่ได้เหมือนกัน คนที่จะเข้ามา
หนูจะรับมาแค่
รุ่น3ทำอะไรเราได้แน่
0 คน หนูจะรับมาแค่ 0 คน
คนนี้ตรงไปตรงมา
รุ่น 3ทำอะไรเราไม่ได้หรอก อันแน่ เราจะไม่เชื่ออะไรคำนี้ทั้งนั้น เพราะขนาดเรายังทำอะไรคุณได้เลย รุ่น 3 is the best มีคนทำป้ายรอแล้วนะคะหนูเห็น คุณทำอะไรนะ
แน่จริงก็ทำให้ครบทุกรุ่นสิ
เออ
รุ่น1รุ่น2รุ่น